ก็สำหรับ บทเรียนนะครับเรื่องแรกที่ เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะเรียนคณิตศาสตร์นั้นเนี่ยนะครับก็ เป็นเรื่องของพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าเนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะต้อง รู้นะครับเกี่ยวกับพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ ตัวนี้เราเรียนตัวนี้ก่อน อันนี้เราเรียกว่าเส้นจำนวนนะครับเส้นจำนวน ตรงกลางก็จะเป็นเลข0นะครับ มาทางขวามือทางนี้ก็จะเป็นค่าบวก มาทางซ้ายมือทางนี้ก็จะเป็นค่าลบ เลขบวกก็เริ่มจาก1นะครับ2 3ไปเรื่อยๆ จนถึง infinity หรือไม่มีที่สิ้นสุดนะครับทางซ้ายมีค่าเป็นลบก็ไล่จากลบ1ลบ2ลบ3นะครับแล้วก็ลบเรื่อยๆจนกระทั่งลบ infinity ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดเช่นเดียวกัน ทีนี้คำแรกที่เราจะเรียนรู้ก็คือคำว่า มากกว่า ให้เราคิดอย่างนี้นะครับ ไอ้เป็นเลขบวกเนี่ยไอ้ทั้งบวกเนี่ยนะครับบวก1บวก2บวก3เนี่ยทุกคนตอบได้อยู่แล้วว่า ใครมากกว่าใครนะครับ แต่ถ้ามันเป็นลบเนี่ยบางคนเนี่ยสับสนนะครับให้เราพิจารณาอย่างนี้ว่าถ้าเป็นเลขบวกเนี่ยก็คือ10มันมากกว่า5อยู่แล้ว100มันก็มากกว่า50 200ก็มากกว่า40อันนี้ทุกคนเข้าใจแต่ทีนี้ถ้าเป็นจำนวนลบล่ะนะครับให้เราพิจารณาอย่างนี้ว่าตรงกลางเป็นเลข0ลบก็ไล่จากลบ1ไปลบ1ลบ2ลบ3เพราะถ้าโจทย์ถามว่า ลบ5กับลบ10ใครมากกว่าใครมากกว่าพิจารณานะครับใครมากกว่าเพราะฉะนั้นให้เรานึกภาพตรงกลางเป็น0ลบ5อยู่ตรงนี้สมมุติว่าลบ5อยู่ตรงนี้เพราะนั้นลบ10อยู่ต้องถัดมาอีกสมมุติลบ10อยู่ตรงนี้ เพราะนั้น ใคร นะครับใครอยู่ทางขวาคนนั้นเยอะกว่าเพราะนั้นลบ5อยู่ตรงนี้ ลบ10อยู่ตรงนี้เพราะนั้นลบ5มีค่า มากกว่าลบ10เวลาเราเขียนมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยนะครับเราจะเอาตัวตั้งเนี่ยอ่านจากตัวนี้ก่อนเราจะอ่านว่าลบ5มากกว่าลบ10แต่ถ้าเราเขียนลบ10ขึ้นก่อนนั้นลบ10มันจะน้อยกว่าลบ5ถ้าเราเขียนลบ10ขึ้นก่อนลบ10น้อยกว่าลบ5เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าใครมากใครน้อยให้เราดูตรงนี้นี่ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่มันอ้าเนี่ยมันอ้าเข้าหาใครแสดงว่าคนนั้น มากกว่าเพราะนั้นอันนี้ลบ10น้อยกว่าลบ5แต่ลบ5มากกว่า ลบ10ทำความเข้าใจอีกทีนะครับ เอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างง่ายๆลบ ลบ18กับ ลบ3ใครมากกว่าใครมากกว่า0ลบ1ลบ2ลบ3แล้วก็ไล่มาอันนี้ลบ3อยู่ตรงนี้ ลบ18อยู่ตรงนี้ ลบ3อยู่ทางขวามือเพราะฉะนั้น โทษลบ3อยู่ทางขวามือเพราะฉะนั้นลบ3มากกว่าเพราะนั้น ไอตัว r หันหาลบ3มันก็จะอ่านเป็นลบ18น้อยกว่า ลบ3นะครับ ทีนี้เท่ากับคำว่าเท่ากับเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วอะไรเท่ากับอะไร5ก็เท่ากับ5 6ก็เท่ากับ6นะครับ ทีนี้อีกหนึ่งคำที่เราจะต้อง เรียนรู้ คำว่าค่าสัมบูรณ์นะครับ นี่ค่าสัมบูรณ์ตัวนี้ ค่าสัมบูรณ์ ค่าสัมบูรณ์เราจะเขียนด้วยนะครับเหมือนไม้เท้าอ่ะอย่างเงี้ย หรือ อีกทีเขาก็เรียกว่า absolute ก็ได้นะครับแต่เราอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ง่ายๆค่าสัมบูรณ์ของอะไรก็ตามอยู่ข้างในนี้ ไม่ใช่ว่า a อย่างเดียวนะมันจะเป็นอะไรก็ตามนะครับผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นเครื่องหมาย บวกเสมอนะครับเสมอ เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของ5ก็ได้5ค่าสมบูรณ์ของลบ10ก็ได้10อย่างที่ครูบอกไปนะครับว่า ผลลัพธ์ของมันจะเป็นบวกเสมอทำไมมันถึงเป็นบวก คือให้เราเทียบง่ายๆว่า ค่าสมบูรณ์หรือ absolute ของ5ก็คือ5อยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าคิดง่ายๆก็เหมือนว่าจาก5เนี่ยเดินมาหาเลข0เนี่ยเขาจะเทียบจาก0นะครับเดินมากี่ก้าวเดินมา1 2 3 4 5ก็เดินมาเท่ากับ5 ก้าว นะครับ absolute ของลบ10ลบ10อยู่นี่เดินมาหา0เหมือนกันเดินมากี่ก้าวครับก็ นับมา1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพราะนั้นลบ10เดินมาหา0ก็19เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น มันออกมาเป็นบวกเสมอ นะครับ เพราะนั้นให้เราจำไว้ว่าใน absolute นะครับหรือในเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เนี่ยผลลัพธ์จะออกมาเป็นบวกเสมอ นะครับส่วน ใครมากใครน้อยมากกว่าน้อยกว่าจำนวนบวกโอเคทุกคนรู้แต่จำนวนลบนะครับให้เรานึกภาพนี้ นะครับ ใครอยู่ทางขวาคนนั้นมากกว่าจะเขียนมากกว่าน้อยกว่าเขียนยังไงก็คือ ถ้า อาเนี่ย หาใครแสดงว่าคนนั้นเยอะกว่า อย่างเช่น ลบ10กับลบ8ลบ8อยู่ตรงนี้ลบ10อยู่ตรงนี้8อยู่ทางขวาเพราะนั้นลบ8มากกว่ามากกว่าก็หันตัว RR เข้าหา8แต่เวลาเราอ่านเราจะอ่านจากตัวหน้ามานะก็เป็นลบ10น้อยกว่าลบ8เดี๋ยวจะได้ไปทำในแบบฝึกหัดนะครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับเมื่อกี้เราเรียนรู้แล้วว่า ใครมากกว่าน้อยกว่าเราพิจารณายังไงนะครับค่าสมบูรณ์ คืออะไรต่อไป การบวกลบจำนวนนะครับการบวกลบจำนวนเรามี ครูเชื่อว่าหลายคนก็บวกลบเป็นแต่บางทีก็ยังงงว่าตกลงว่า ไอ้ที่เราเข้าใจนั้นมันผิดหรือถูกวันนี้ เรามาเรียนรู้วิธีใหม่ๆนะครับมันจะทำให้พวกเรา มั่นใจได้มากขึ้นอันที่1เอาการบวกลบจำนวนกันนะยังไม่ไปคูณหารนะครับ การบวกลบจำนวนอันที่1เราพิจารณาก่อนว่านะครับพิจารณาว่า เครื่องหมายมันซ้อนกันหรือไม่นะครับเดี๋ยวซ้อนไม่ซ้อนอ่ะดูยังไงนะครับ-5 -4 ถ้าเป็นแบบนี้-5มีหน้า-5มี1ตัวหน้า-4มี1ตัวแบบนี้แปลว่าไม่ซ้อนนะครับไม่ซ้อน-5 ลบ -4 หน้า-5มี1ตัวแต่หน้า-4มี2ตัวแบบนี้เราเรียกว่าซ้อน ขั้นตอนที่1เราพิจารณาก่อนว่าเครื่องหมายซ้อนหรือไม่ อันนี้ไม่ซ้อนถ้าไม่ซ้อนมาข้อที่2แต่ถ้าซ้อนเราก็มาพิจารณา2ข้อ 1ในข้อนี้ มันซ้อนกันเราดูแล้วรู้แล้วว่ามันซ้อนกันอยู่ เครื่องหมายที่มันซ้อนกันนะครับถ้ามันเหมือนกันเห็นไหมมันซ้อนกัน มันเหมือนกัน ออกเครื่องหมายใหม่ออกมาเป็นบวกเพราะฉะนั้น-5เราไม่ยุ่ง นะครับ-4 ลบ -4 เครื่องหมายมันซ้อนกันอยู่แต่เหมือนกันออกมาเป็นบวกก็กลายเป็นบวก4พอบวก4เสร็จ ทีนี้มันไม่ซ้อนละ-5บวก4เราก็มาดู ในข้อ2ต่อว่า เครื่องหมายเหมือนหรือต่างข้อนี้เครื่องหมายอันนี้ลบอันนี้บวกแสดงว่าเครื่องหมายมันต่างกัน ต่างกันให้นำมา ลบกัน5ลบกับ4ได้1ใส่เครื่องหมายตามตัวมาก5กับ4ใครมากกว่า5มากกว่า5หน้า5เป็นลบเพราะนั้นก็ใส่ลบ1เพราะนั้นข้อนี้ตอบลบ1มาดูข้อนี้-5ลบลบ4ซ้อนหรือไม่ซ้อนครับ ดูละไม่ซ้อนไม่ซ้อนมาพิจารณาข้อที่2ใช้สูตร เครื่องหมายลบเครื่องหมายลบเหมือนกันหรือต่างกัน ทุกคนตอบว่าเหมือนกันเครื่องหมายลบทั้งคู่ให้นำมารวมกัน5รวมกับ4เป็น9ใส่เครื่องหมายตามตัวมากเอ้ยโทษ เหมือนกันอยู่นี่ ใส่เครื่องหมายเดิมเดิมคือเครื่องหมายลบเราก็ใส่ลบเพราะฉะนั้น-5ลบลบ4ได้-9นะเอาใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง ค่อยๆไปช้าๆนะครับสำหรับคนที่พื้นฐานไม่แน่นไปช้าๆแต่สำหรับคนที่ดีอยู่แล้วข้ามไปทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไว้ได้เลยนะครับใครที่ไม่มีเอกสารไม่มีแบบฝึกหัดในมือก็ติดต่อมา ในช่องทางติดต่อที่ให้ไว้นะครับ อ่ะ ลบ7บวกลบ8อ่ะตอบก่อนซ้อนหรือไม่ซ้อน อ่ะซ้อน ข้อนี้ซ้อนนะครับซ้อนแล้วไง ซ้อนแบบไหนเหมือนหรือต่างนี่เหมือนกันหรือต่างกัน ซ้อนแบบต่างกันออกมาเป็นลบก็จะกลายเป็นลบ7ลบ8เราดูเฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะลบ7ยังคงเดิม นี่กลายเป็นลบ8เสร็จแล้วอ่ะมาดูปุ๊บอ่ะไม่ซ้อนละก็มาใช้สูตร เหมือนหรือต่าง เหมือนหรือต่างอ่ะลบลบก็เหมือนกัน นำมารวมกันตัวเลขรวมกันได้เลข15เครื่องหมายเดิมเดิมเครื่องหมาย เป็นลบเพราะนั้นข้อนี้ตอบลบ15อ่ะอีกอันนึงเพื่อความชัวร์นะครับ ใครดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจก็ กอดูได้หลายๆครั้งนะครับไม่มีปัญหา อ่ะ7ลบลบ3ได้เท่าไหร่1ซ้อนหรือไม่ซ้อนอ่ะ ทุกคนได้ตอบได้ซ้อนนะครับซ้อนก็เปลี่ยนให้เป็นไม่ซ้อนซะ เหมือนหรือต่าง เหมือนกันนี่มีเหมือนกันซ้อนกันได้บวกเพราะฉะนั้น ก็กลายเป็น7บวก3 7ตัวเนี้ย นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่เขียนเครื่องหมายข้างหน้ามันแปลว่ามันเป็นบวก ฉะนั้น7บวก7บวก3ดูละไม่ซ้อนละเราก็มาดูสูตรข้อที่2เครื่องหมายเหมือนหรือต่างครับ เหมือนกัน ก็เอามารวมกันได้เลข10ใส่เครื่องหมายเดิม เดิมเป็นบวกก็ใส่บวกเพราะนั้นข้อนี้ตอบบวก10ไปทำในแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะคล่องเอง ต่อไปนะครับการคูณหาร เมื่อกี้บวกลบจบไปแล้วนะพิจารณาอันที่1เครื่องหมายซ้อนไหมถ้าซ้อนก็ทำให้เป็นไม่ซ้อน พอมันไม่ซ้อนเสร็จก็มาพิจารณาดูว่าเครื่องหมายเหมือนกันหรือต่างกันเหมือนกันนำมารวมกันใส่เครื่องหมาย เดิมต่างกันนำมาลบกันใส่เครื่องหมายตามตัวมากนะ ทีนี้การคูณหารจำนวนนะครับเราพิจารณาไง 1. การคูณหารจำนวนดูเครื่องหมายก่อนอย่างแรกอย่างอื่นไม่สนใจ ดูเครื่องหมายก่อน ลบ5คูณกับลบ4ดูเครื่องหมายก่อนนี่คือการคูณหารนะครับไม่ใช่การบวกลบนะคนละเรื่องนะ พิจารณาเครื่องหมายก่อนว่า1เหมือนกันหรือต่างกัน เครื่องหมายลบคูณเครื่องหมายลบอ่ะเหมือนกันเครื่องหมายใหม่กลายเป็น บวกอ่ะจบ ต่อมาตัวเลขคูณตัวเลขหรือคูณหารกันตามปกติ ทีนี้มันคือการคูณมัน5คูณ4ก็ได้20เพราะนั้นข้อนี้ตอบบวก20ต่อไปลบ3คูณ5ลบ3คูณ5เอาเครื่องหมายก่อนตัวเลขไม่สนใจคือตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นถ้าไม่เขียนครูบอกแล้วว่ามันเป็นบวก เครื่องหมายเหมือนกันหรือต่างกัน ต่างกัน คูณหรือหารกันได้เครื่องหมายใหม่เป็น ลบก็ใส่ลบเลขคูณกันก็ได้3 5ได้15ก็ตอบ15ลบ21หารลบ7เครื่องหมายเหมือนกันคูณหารกันนี่เครื่องหมายเหมือนกันคูณหารกันเครื่องหมายใหม่กลายเป็น บวก21หาร7ได้เท่าไหร่ครับได้3เพราะนั้นข้อนี้ตอบบวก3แต่ครูมีเทคนิคอยู่ว่าถ้ามันอยู่ในรูปการหารเนี่ยให้เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนเนี่ยเราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นอ่ะอย่างเช่นตัวนี้21ลบ21กับลบ7ก็เป็นลบ21แล้วก็ใส่ให้เป็นอย่างนี้ลบ7เครื่องหมายเหมือนกัน คูณหารกันได้บวก7เท่าไหร่7 1 7 7 3 21เพราะนั้นข้อนี้ตอบบวก3ก็เท่ากัน อีกข้อหนึ่ง ลบ50หารด้วย10แล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็เป็นลบ50หารด้วย10ตัวนี้บวกตัวนี้ลบตัวนี้ไม่ใส่ก็แปลว่าบวกต่างกัน คูณหารกันเครื่องหมายใหม่เป็นลบ10 1 10 5 50ก็ได้ลบ5เพราะนั้นข้อนี้ตอบลบ5โอเคไหมครับ แบบฝึกหัดมีเยอะนะฝึกทำ มีประมาณ ถ้าครูจำไม่ผิดนะ130 140ข้อไปฝึกทำให้มันชินนะครับแล้วเดี๋ยวเราเห็นปุ๊บเราจะรู้เลยว่า มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบตัวเลขเนี่ยทุกคนน่าจะ บวกลบคูณหารกันได้ ไม่มีปัญหาแต่ทีนี้มันมีปัญหาเรื่อง เครื่องหมายนี่แหละว่าเอ๊ะตกลงว่า มันจะกลายเป็นบวกหรือกลายเป็นลบอันนี้คือสิ่งที่ทุกคน ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ จบตรงนี้ไปทุกคนจะต้องคล่องแล้วนะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งถ้าในกรณีนี้ล่ะลบ5คูณลบ18หารด้วย3โอ้ทำไง อย่างนี้ก็ไม่ยากครับเอาทีละบรรทัดก่อน เอาทีละบรรทัด บรรทัดบนครูจะเขียนข้างบนนะเอาบรรทัดบนก่อนบรรทัดบน ลบลบ คูณกันได้เป็นบวก15ไอ้โทษ5คูณ18เรายังไม่คูณนะครับเราก็จะใส่เป็นบวกบวกไว้ก่อน5คูณ18หารด้วย3 3ตัวนี้ไม่ใส่ก็แปลว่าบวก อยู่ในรูปนี้ละ เสร็จแล้ว เราก็จะรวมเครื่องหมายบรรทัดบนกับบรรทัดล่างละบรรทัดบนบวกบรรทัดล่างบวกเหมือนกันฉะนั้นเครื่องหมายสุทธิกลายเป็น บวก3ก็1 3 6 18ข้างล่างเหลือ1ข้างบนเหลือ30 30ก็คือ5คูณ6นั้นได้30ก็เป็น30ส่วน1หรือก็คือบวก30ก็ตอบบวก30โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเลขยกกำลังเอาพื้นฐานก่อนนะครับในตรงนี้จะกล่าวพื้นฐานก่อนนะครับ ตรงนี้เราจะอ่านว่า a อ่านว่า a ยกกำลัง n นะครับความหมายของมันก็คือ a คูณกันทั้งหมดกี่ตัวครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด n ตัว ก็คือ ฐานเราเรียก a ว่าเป็นฐาน n เป็นเลขชี้กำลัง2ยกกำลัง3มันก็คือ2คูณกันกี่ตัว3ตัวเท่ากับ2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8หลายคนตอบ6นะครับเพราะนั้น2ยกกำลัง3คือ2คูณกัน3ตัว ไม่ใช่2คูณ3เท่ากับ6อย่างนี้ผิด นะครับดูดีๆนะ ตรงนี้ครูยังไม่ลงลึกในรายละเอียดเดี๋ยวมันจะมีบทที่เป็นเรื่องของเลขยกกำลังเนี่ยโดยเฉพาะอีกบทหนึ่งนะครับ นี้ในแบบฝึกหัดมันจะมี อะไรก็ตามเนี่ยสมมุติ3ยกกำลังโทษ2ยกกำลัง2มันก็คือ2คูณกัน2ตัวก็เท่ากับ4 3ยกกำลัง2ก็คือ3คูณกัน2ตัวเท่ากับ9นะครับไม่ใช่6นะหลายคนยังตอบว่าเป็น6นะ มันไม่ใช่3คูณ2อย่างนี้นะครับผิดนะอย่างนั้น ดูใหม่นะครับ อะไรก็ตามยกกำลัง อะไรเราก็ พอดีมันถ้ามันเคลียร์ทั้งหมดเนี่ยภาพมันจะหายด้วย เดี๋ยวต้องลบแบบนี้5ยกกำลัง2ก็เท่ากับ5คูณ5เท่ากับ 25ไม่ใช่10นะครับดูดีๆในแบบฝึกหัดจะให้ทุกคนเขียนตั้งแต่2ยกกำลัง2ถึง25กำลัง2ไปเขียนมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยว ในเฉลยเดี๋ยวครูจะส่งไปให้ ก็อยู่ใน YouTube นี่แหละเดี๋ยวเราก็ไปดูต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เฉลยนะครับส่วนใครไม่มี ไฟล์ก็ติดต่อมาได้ ตรงนี้เคลียร์นะครับ10กำลัง2เท่าไหร่ตอบ1 2 3 10คูณ10ก็เท่ากับ100ไม่ใช่20นะ ตัวนี้ฝึกเดี๋ยวไปฝึกทำในแบบฝึกหัดแล้วเดี๋ยว เราจะ เข้าใจจะแม่นนะครับ สำหรับในเรื่องสุดท้ายในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของรากที่2อันเนี้ยไอ้เครื่องหมายเนี่ยเราเรียกว่ารากที่2 a เนี่ยครูใส่ไว้จริงๆมันเป็นอะไรก็ได้มันจะเป็นรากที่2ของ25รากที่2ของ49หรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือ ให้ a เนี่ยก็คือแทนจำนวนต่างๆเพราะฉะนั้นความหมายของรากที่2เนี่ยคืออะไร ความหมายของมันก็คือ อะไรที่คูณกัน นะอันนี้เราอ่านว่ารากที่2ตัวเนี้ย แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันมีเลข3กำกับมันก็จะอ่านว่ารากที่3รากที่5แบบนี้แต่นี้ มันไม่เขียนเลขก็ให้เป็นอันที่รู้กันว่าอ่านคือรากที่2ความหมายของมันก็คือ รากที่2ของ a มันก็คืออะไรก็ตาม2ตัว ที่เหมือนกัน นะคูณกัน แล้วได้ a เพราะนั้นรากที่2ของ25อะไร2ตัวคูณกันต้องเหมือนกันนะครับได้25ก็คือ5กับ5 5คูณ5ได้25เพราะนั้น รากที่2ของ a ก็เท่ากับ5ไอ้ค่าลบยังไม่พูดถึงนะครับเอาตรงนี้ก่อนให้เข้าใจ concept ในพื้นฐานก่อน รากที่2ของ รากที่2ของ16เท่ากับเท่าไหร่ หลายคนในใจ8ผิดนะครับไม่ใช่8นะ ไม่ใช่เอา16หาร2ถ้า16หาร2ได้8ถูกต้องแต่รากที่2ของ16ไม่ใช่8จริงหรือไม่จริงก็เอา8คูณ8เท่ากับ64นะมันไม่ใช่มันไม่เท่ากับ16นะครับเพราะนั้นรากที่2ของ16คืออะไร คือ 4 4คูณ4เท่ากับ16เพราะนั้นตอนนี้แยกให้ออกนะครับว่ารากที่2ก็คือ2ตัวเนี่ยจะต้องเหมือนกันคูณกันแล้วได้ตัวนี้ ไม่ใช่เอามาหารด้วย2นะครับ อีกสักตัวอย่าง ย้ำความแน่ใจ รากที่2ของ36เท่ากับเท่าไหร่ครับ หลายคนตอบได้ละ ท่องไปสักคูณดิ2 2 4 3 3 9 4 4 16 5 5 25 6 6 36นะ6คูณ6ไม่ใช่36หาร2แล้วได้18อย่างนี้ผิดนะครับ ในเบื้องต้นเอาเท่านี้ก่อนให้เข้าใจพื้นฐานก่อนว่า รากที่2เนี่ยคืออะไรคือ2ตัวเหมือนกันคูณกันแล้วได้ตัวข้างในนี้ ไม่ใช่เอามาหาร2อย่างนี้ผิดนะครับ รากที่2ของ64ก็เหมือนกันได้เท่าไหร่ครับ8 8 64นั้นได้เท่ากับ8ไปทำแบบฝึกหัดนะครับ100กว่าข้อ เสร็จแล้วมาดูเฉลยกันว่า เราสิ่งที่ครูสอนเราไปนั้น เราเข้าใจไหมอันนี้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเรียน ในชั้นที่มันสูงขึ้นเราก็ต้องเรียนพื้นฐานให้มันเข้าใจก่อนถ้าพื้นฐานเราดีแล้ว เราก็สามารถที่จะ ต่อยอดได้นะครับมันก็จะได้ไม่มีปัญหา ในคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวใครมีคำถามก็ถามครูมาได้ ใน Line นะฮะ แอด Line ID นะครับ ID Line ก็คือ to to b to b p r e pre นะครับแล้วก็ขีด c a d e t o หายทำไมไม่ นี่ Line ID หรือใครที่ไม่มีเอกสารไม่มีตำราเรียน ก็ทักมานะครับ to be นะ b แล้วก็ p r e pre ค่ะเด็ดเอ้ย p นี่ตัวขีดกลาง ขีดตรงกลางนะเครื่องหมายลบอะแล้วก็ det แอดมานี้ Line ID คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ